ความลับของการเป็นครูออนไลน์ตัวจริงที่ไม่เคยมีใครบอกคุณค่ะ ถ้าวันนี้นะคะคุณเข้ามาสู่ออนไลน์เพราะว่าอยากที่จะมาเป็นครูออนไลน์ แต่ว่าบางครั้งค่ะ เส้นทางการเป็นครูออนไลน์ของคุณมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นทำไปไม่มีใครมาเรียนกับเรา หรือว่าบางครั้งค่ะ ขายคอร์สออนไลน์ก็ขายได้น้อยมาก ขายไปหนึ่งคอร์สสองคอร์สแล้วก็ไปต่อไม่ได้ค่ะ มันตันค่ะ วันนี้นะคะจอยจะเอาเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่จอยใช้เองนะคะ และทำให้จอยนะคะ มีนักเรียนค่ะที่เรียนกับจอยแทบจะทุกคอร์สจอยมีเป็นสิบคอร์สเขาก็ยังคงเรียนกับจอยอยู่ค่ะ สิ่งนั้นก็คือการที่เราค่ะเริ่มต้นด้วยใจค่ะ มีใจที่จะเป็นผู้ให้ เราไม่ได้มาเพื่อที่จะมากอบโกยที่จะมาเอาเงินเขาค่ะ แต่เราทำตรงนี้มันเป็นธุรกิจที่เรียกว่า Happy Business ค่ะ นั่นก็คือเราได้เงินใช่ค่ะ เรามาเพื่อเราได้เงิน แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องส่งมอบให้เขาไป มันต้องทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกมีความสุขด้วย นั่นก็คือเราจะต้องทำให้เขาค่ะ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทำให้เขาเก่งมากขึ้น ให้เขาได้ไปช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นทำให้เขาเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำให้ใครบางคนค่ะ เขาเป็นคนที่ดีมากขึ้น เก่งมากขึ้น เขาย่อมรู้สึกดีกับเราค่ะ แล้วสิ่งนี้เองค่ะ ที่มันทำให้เขาคิดว่าเราเนี่ยแหละคือคนที่ช่วยเขาได้ เราเนี่ยแหละคือคนที่ตอบโจทย์แล้วก็จริงใจกับเขาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าหากคุณอยากที่จะมาเป็นครูเป็นโค้ชออนไลน์ค่ะ จะอยากให้คุณเริ่มต้นคิดสิ่งนี้ว่าทุกๆคอร์สที่คุณทำทุกๆคลิปที่คุณทำออกมาทุกๆไลฟ์ที่คุณไลฟ์คุณให้อะไรกับผู้คน ไม่ใช่แค่สักแต่ทำไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่ แต่ทำเพื่อช่วยคนค่ะ ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นครูออนไลน์ที่มีแต่นักเรียนรักค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ